สวัสดีครับ ผมขอออกมาพูดนะ ถามว่าจะให้ผมแยกแยะประเด็นไหน ผมไม่รู้นะฮะ ว่าจะให้ผมนะแยกแยะประเด็นไหน แต่ต้องถามกลับไปทุกคนว่า สิ่งที่ทุกคนเห็นผม ไม่ว่าจะเป็นผ่านลิงก์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์กลุ่มนะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นทางแอป Messenger นะฮะ แอป Messenger หรืออะไรกลมๆที่ขึ้นอยู่ตรงกลางโทรศัพท์อะนะฮะ ทั้งไลน์กลุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง ผมไม่รู้นะ คือหนึ่ง มีคนก็พูดบอกผมมาเยอะนะฮะ และเสียงที่เข้ามา มีการพูดว่า ให้เก็บหลักฐานตัวนั้นไว้ แคปหน้าจอ ภาพที่เห็นนะฮะ ลิงก์ที่มีการส่งออกไป ไลน์กลุ่มที่มีการคุยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านไลน์กลุ่ม ลิงก์การฝังกล้องในห้องนอนผมนะฮะ มันเป็นลิงก์เนี่ย มันเป็นลิงก์อะไรผมไม่รู้นะฮะ คือเท่าที่รู้ ไม่มีคนที่เขาแคปหลักฐานแล้วก็เซฟตัวนั้นไว้นะฮะ คือผมไม่รู้ว่าใครไปปล่อย ตัวผมผมไม่รู้นะฮะ แต่มีคนบอกผมมาเยอะ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีจริงไหมนะฮะ มันมีการเหมือนมีลิงก์เหมือนมีเมลนะฮะ แต่ได้ข่าวว่าหลุดไปหลายประเทศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา คือต่างประเทศนะมีหลุดเยอะนะฮะ มีทั้งคนบอกมีทั้งคนเห็นนะฮะ ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างหลุดข้อมูลผมออกไปยังต่างประเทศด้วย ไม่ใช่แค่ในไทยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมนะฮะ ลิงก์เมลมีการเก็บหลักฐาน มีการเก็บข้อมูลตัวนั้นไว้ ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันคืออะไรนะฮะ ก็ใครทำอะไรเมลหรือลิงก์อะไร ก็น่าจะรู้อยู่ในใจ ใครแคปอะไรไว้ก็น่าจะรู้อยู่ในใจนะครับผม ก็ต้องหาคำตอบต่อไปครับ